ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งตรามาม่า
วะอาฮ่าวันนี้เรามาทำความรู้จักกับสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกกันที่ SBAC ครับ ที่เน้นบ่มเพาะน้องๆ ให้เชี่ยวชาญทั้งด้านการ์ตูนแอนิเมชันหรือการออกแบบดีไซน์โปสเตอร์แม่เรียกว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานในการวาดภาพลายเส้น ไปจนถึงการปฏิบัติงานจริง กับเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อให้น้องๆ ได้โชว์ไอเดียและแสดงฝีมือของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ
ถ้าแฟนสุดที่รักของเราเนี่ยเกิดนอกใจขึ้นมา น้องๆจะให้อภัยได้หรือเปล่า
นี่พวกนาย ทำไมฉันต้องโดนแฟนทิ้งด้วยอะแฟนฉันนอกใจอะแก
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย แล้วเธอทำไงต่อไปอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ เขาอะก็มาขอโทษนะ แล้วก็อยากให้เรานะให้อภัย แล้วก็บอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วอะ
เฮ้ย ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ถ้าเป็นเราอ่ะ เราไม่ยอมแน่ๆแต่คำที่ขงเบ้งได้กล่าวไว้ว่า บุญคุณต้องทดแทนแผ่นนี้ต้องชำระ เราไม่ยอม เราว่าทุกคนก็ทำผิดพลาดได้อะนะ เราว่าเธอควรให้อภัยเขา บางทีอ่ะเขาอาจจะไม่กลับมานอกใจเธออีกก็ได้ เราอ่ะต้องใจแข็งเข้าไว้ ถ้าเราให้อภัยนะ แสดงว่าเราอ่ะไม่เห็นค่าของตัวเองถูกไหม
ก็นั่นน่ะสิ แล้วอย่างเงี้ยเราอะควรจะให้อภัยแฟนที่นอกใจดีไหมอะ
Preview.
เคยมีแฟนนอกใจไหนไหมครับ
ก็มีบ้าง
มีแฟนนอกใจไหนด้วยเหรอไหนจะให้อภัยเขาได้ไหมครับ
ให้อภัยครับเรื่องมันนิดๆหน่อย
สมมุติเราเดินอยู่ที่พารากอนแล้วเจอแฟนเราเดินดูนั่งกินข้าวกับหนุ่มอีกคนหนึ่งให้อภัยได้ไหม
ๆให้อภัย
ได้อยู่ได้อยู่ กินข้าวเสร็จเดินจับมือกันเข้าโรงหนังได้ไหม ได้อยู่ไหม
ได้
ได้อยู่
โอ้โห
โอเคไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จแล้วก็เขาก็ดูหนังเสร็จแล้วเราก็ยังสอดแนมอยู่
ค่ะ
เขาก็จับมือกันเดินเดินเข้าม่านรูดเลย ให้ได้ไหม
ก็ให้อยู่
โอ้โห
สมมุติว่าแฟนที่รักคนมากคนนี้เนี่ย เขาแอบนอกใจตุ๊กตา นอกใจด้วย นอกกายด้วย
ยังให้อภัยไหมคะ
ให้อภัยได้ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ให้อภัยค่ะ นอกใจยังพอรับได้ค่ะ แต่ถ้านอกกายรับไม่ได้จริงๆ
สเปคหนุ่มเป็นยังไงคะ
ยังไงคมๆอะไรอย่างเงี้ยคมไหมคมไหม
คิดถึงนะทานข้าวหรือยังคะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
นี่เราโอเคไหม
ได้นะคะ เธอคุยกับเอิร์ธเหรอเมื่อคืน
มาร์คตอบเลย
คุยเรื่องงานอ่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วอีกวันหนึ่งก็ไปจับมาร์คทานข้าวอยู่
ค่ะกับเอิร์ธ
อุ๊ย
ที่ร้านอาหารโรแมนติกร้านหนึ่งกับเอิร์กเราจะเลือกทำยังไง
เราก็จะหยุดมองเขาสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าอันนี้ใช่มาร์คจริงๆ แล้วเราก็จะ กลับบ้านไปก่อน
เราไม่เข้าเราไม่เข้านะเราไม่เข้าเอ๊ะ
เรายังไม่เข้า เรายังไม่เข้า
อาจจะเป็นสิ่งที่ฉลาดแต่เป็นฉลาดขาดสติไม่ได้
ใช่
เราต้องกลับไปตั้งหลักก่อน
ใช่ ผู้ชายไม่ชอบอย่างนั้น
เรากลับไปที่บ้านแล้วเราไปตั้งตัวยังไง
ใช่ เราก็จะไปกินน้ำเย็นๆ แล้วก็ตั้งสติก่อน
ค่ะ
โอเค
เอ้าวันนี้ไปกินข้าวกับเอิร์ธมาเหรอ
อ๋อเขาเลี้ยงเฉย
อ๋อเขาเลี้ยง
อ๋อ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ชวนล่ะ
ๆเอาเห็นติดงานอยู่
โอเค ไม่เป็นไร
อีกวันหนึ่ง
ค่ะ
เดินเข้ามารุนด้วยกัน ช็อตที่เรา เห็นนั้นมันชัดเจนมาก
ค่ะ
เราจะทำยังไงทำไง
เราก็ ทำใจเหมือนเดิม กลับไปกินน้ำแล้วก็นั่งเย็นๆเหมือนเดิม <laughs> เธอไปทำอะไรที่โรงแรมม่านรูดกับเอิร์ธอ่ะ
โอ้
อ๋อไปนอนเล่นดูหนังกันเฉย
ออกไปนอน เชื่อได้ว่าทุกคนเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยข้างในทุกคนต้องเร่าร้อนแน่นอน
มาก
เราจะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งไม่ได้ เราต้องมีสติ
โอ้ตอบได้ดี
ใช่ มันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ที่เขาต้องไปมีอะไรกันในนั้น
อ๋อ
แต่ว่าเพราะความรักเราถึงให้อภัย
โอ้ยให้อภัยอยู่
เราก็ต้องมานั่งทบทวนก่อนว่าเราเป็นคนยังไงและเขาเป็นคนยังไง ซึ่งเราก็จะดูแต่ตัวฝ่ายชายไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูตัวเราก่อนว่าเรางี่เง่างองแงอะไรหรือเปล่ากับเขาใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันเกิดเหตุผลประเด็นเลยคือแบบเรางองแงเอาแต่ใจมากเกินไป เชื่อได้เลยว่าผู้ชายต้องไปหาสิ่งที่แบบว่า enjoy มากกว่า
ถ้าแฟนนอกใจ จะให้อภัยได้หรือไม่ ต้องไปถามวัยรุ่นหัวใจสีชมพู ที่ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราครับ
ผมคิดว่าผมไม่ให้ดีกว่าครับ เขานอกใจแล้วเขาคงไม่รักเราแล้วครับ
ไม่ให้ครับ ก็เสียใจนิดนึงครับ
ไม่ให้ค่ะ เขาคงไม่รู้จักพอ
ไม่ให้ครับ แสดงว่าเขาไม่จริงจังกับเราจริงๆ ไม่พร้อมที่จะรักเราไปถึงระยะไกลถึงอนาคต
ก็ให้ได้ค่ะ ให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้ครับ คงไม่รักกันมากกว่า เบื่อกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากเจอคนใหม่
ได้ค่ะ อาจจะเป็นครั้งแรกถามหาสาเหตุก่อน
ตอนนี้เรามาลองโหวตกันหน่อยดีกว่า
ดีค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงทั้งห้อง
ถ้าแฟนนอกใจจะให้อภัยหรือไม่ น้องๆลงความเห็นว่า ให้อภัย 35.15% ไม่ให้อภัย 64.85% ฟังแบบนี้แล้ว Love Tutor คิดว่ายังไงครับ
ไม่ว่าเราจะเลือกให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอยู่ที่ว่าเรามีความสุขหรือเปล่า ส่วนใหญ่พี่หมอจะบอกว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยครั้งแรกที่เกิดจะเหมือนน้องๆทุกคนที่ตอบ คือเราเลือกที่จะให้อภัยเขาถามว่าทำไม คือมันทำให้เกิดความสงบ คือ make peace กับตัวเองทำให้เกิดความสงบในใจเรา เพราะว่าถ้าเราไม่ให้อภัยเขาเกิดอะไรขึ้น เธอโกรธเกลียดเขาไหมทั้งเกลียดแฟนด้วย เกลียดคนที่มันไปนอกใจด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราให้อภัยเนี่ยเขาเรียกว่าให้อภัยกับความโกรธความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ให้อภัยเสร็จแล้วถามว่าจำเป็นจะต้องยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆไหมต้องมาถามตัวเองก่อน อย่างที่น้องกิกกี้ตอบเนี่ยหมอจะชอบมากว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนที่จะไปโทษว่า เพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นคู่ที่ทั้งโฉดกับชั่วก็เลยไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เราต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่า เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมล่ะทำไมคนของเราเขาถึงเลือกที่จะไปมองหาอย่างอื่น
ก็มาดูตัวเราก่อน
ใช่ มาดูตัวเราก่อนว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เรามีข้อเสียอะไรหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นหรือว่าคู่ของเราเนี่ยเป็นคนดีที่ยังควรจะพึงรักษาไว้
ค่ะ
นั่งคิดข้อดีข้อเสีย เป็นคนดีที่ยังควรจะพึงรักษาไว้ แล้วเราก็รู้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรางี่เง่าเกินไป เรางอแงเกินไป
อืม ค่ะ
เราก็มาคุยแล้วก็ปรับกัน เพื่อที่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในอนาคต แต่ถ้าคิดพิจารณาแล้ว ฉันก็ดีเลิศประเสริฐศรีเป็นนางฟ้าแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่ว่าผู้ชายเนี่ยไม่รู้จักพอเอง ต้องถามตัวเองก่อนว่าจะยอมให้เขาเนี่ยมาทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราทุกข์ใจซ้ำๆไหม ถ้าบอกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเรามีความสุข ก็อยู่ไป แต่ส่วนใหญ่พี่หมอจะบอกว่าอย่าไปคาดหวังจะเปลี่ยนใคร เพราะเราจะเปลี่ยนตัวเองไหม ถามตัวเองก่อน เราเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนยากหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งต้องเปลี่ยนที่ตัวเองค่ะ ไม่ใช่ไปคาดหวังว่าจะเปลี่ยนคนอื่น
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่ได้ป่วย แต่เป็นเกิดจากอย่างอื่น ๆ ไปว่าคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่ดีแล้ว ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ทำตัวเองในฐานะที่เป็นภรรยาด้วย คือบางทีมันพอกลายเป็นมีลูกปุ๊บเป็นแม่ไงเป็นทั้งแม่ของสามีและเป็นแม่ของลูก
เป็นแม่อย่างเดียว
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว